สวัสดีครับพวกผมนะฮะโต้โต้ทอยนะฮะอ่ะคลิปนี้มาแล้วนะฮะส่งมอบงานนะฮะสำหรับตัวรถคันนี้นะครับนี่คือรถ ISUZU ROCKY นะฮะของลูกค้านะของค่ายอ่าพงศโอสถีนะอาจจะผิดต้องกลับขออภัยนะฮะต้องบอกว่ารถคันนี้นะฮะมีความแบบว่าหืม ลายเนี่ยสุดคลาสสิกนะสุดคลาสสิกมากนะฮะสำหรับรถอ่าพ่วง อ่าบรรทุกอ้อยคันนี้นะครับที่สำคัญดูลายครับดูลวดลายของเขาเนี่ยคือลูกค้าส่งรถคันจริงมานะทำการถอดลวดลายของเขานะให้เหมือนรถจริงเป๊ะๆเลยนะฮะมีการใส่อ่าลายตามเสาธงลายลักษณะอย่างนี้นะครับและที่สำคัญนะฮะไอตัวรถของอ่าบรรทุกอ้อยนะฮะมันก็จะมีพวกเสาแบบนี้ใช่ไหมครับเวลาใช้งานจริงอ่ะเสานี้ก็สามารถที่จะพับเก็บได้นี่ นี่นะฮะเราใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับพับเก็บแบบนี้ได้เลย นะทุกของทุกเสาเนี่ยนะครับพับเก็บได้นะครับเหมือนรถจริงกันเลยทีเดียว นะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นพ่วงนะฮะการต่อสายพ่วงนะฮะด้านล่างนะฮะจะมีสายทั้งหมดอยู่สี่เส้นนะครับจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะฮะสีแดงสีดำนะฮะจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ต่อให้เสียบถูกก็แค่นั้นพอนะครับจะมีตัวลากพ่วงอยู่ นะฮะส่วนลูกพ่วงก็สามารถยกดัมได้นะครับอ่าก็จะมีป้ายนะฮะของช่างโต้นะครับ อ่าตัวดาวตัวโล่ นี่นะรายละเอียดเป็นแบบนี้เลยนะฮะบางพงบางฝุ่น อ่ะตรงนี้นะฮะมันสามารถเปิดไฟได้นะครับปุ่มเปิดไฟจะอยู่นี้นะฮะเรากดหนึ่งครั้งหาดูไฟด้านหน้าได้เลยครับ อ่าหนึ่งครั้งก็จะมีไฟแบบติดค้างอ่าไฟรีไฟกระพริบนะฮะ ตัวนี้นะครับกระพริบรอบคันเลยนะมีไฟ นะฮะเวลากลางคืนเนี่ยก็คือมันจะสวยเลยนะครับรอบคันนะครับแล้วเวลาเราเล่นนะฮะ เวลาเราเล่นนะครับเราใส่แบตเตอรี่ที่ตัวแม่นะฮะ ตัวแม่เนี่ยจะมีช่องใส่แบตเตอรี่อยู่นะสวิตช์ปิดเปิดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้มีสวิตช์อยู่ตัวหนึ่งนะคือในการตัดดัมนะของตัวแม่นะสวิตช์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะครับ เวลาเลี้ยวเราก็สามารถเปิดเสียง เสียงเครื่องยนต์นะเดินหน้า ถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง นะครับยกดัม ยกดัมนะฮะจะมีลูกศรบอกอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ายกดัมยกคู่ถ้าเราต้องการปิดตัวแม่นะฮะอ่าปิดตัวแม่ก่อนยกแต่ลูกพอนะครับ อ่ายกไปให้เกือบสุดพอนะฮะไม่ต้องไปฝืนมันนะครับ สุดแล้วก็ยกลง นะฮะ นี่คือดัมแม่ อ่าดัมลูกนะฮะโทษทีครับ ดัมลูกยกดัมได้นะครับถ้าต้องการดัมแม่ด้วยนะครับก็เปิดมา มันจะเป็นลักษณะนี้ อ่ามือจะวนรอบไม่เท่ากันอยู่นะครับ อ่าการดั้มลง นะฮะแต่ว่าถ้าตอนดั้มตัวแม่นะครับระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงท้ายมันยาวนะครับ ครั้งนี้ช่วงท้ายมันยาวเวลาดั้มแต่แม่อย่างเดียวแนะนำว่าถอดพ่วงออกนะครับอ่ะ เดี๋ยวดูครับ นี่คือเราสร้างจากรถที่ใช้งานจริงของลูกค้าเลยนะฮะ นี่ครับผมเห็นไหม สวยงาม ใครที่มีรถแบบนี้อยู่นะบรรทุกอ้อยนะฮะบรรทุกวัวบรรทุกอะไรเนี่ยครับอยากจะมีรถเป็นของตัวเองนะครับหัวลากรถเทเลอร์อะไรเนี่ยก็สามารถแจ้งได้นะครับจะได้ลายสวยๆแบบนี้เลย โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับทางไลน์โทรทางเฟซทาง YouTube ทุกช่องทางเลยครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ